สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกบัวแบบใหม่ สวยๆ น่ารักน่ารักด้วยริบบิ้นสองสีนะคะ แล้วก็ใส่เหรียญที่หลังนะ สวยๆ น่ารักน่ารักกันเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตราระฆังเบอร์ 2 จะใช้อยู่ที่ 2 สี เทปกาวสองหน้า เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ ลีจะตัดริบบิ้น 3 เส้นที่ความยาว 85 เซนติเมตรรวบมารวมกันแล้วก็พับครึ่งนะคะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไปแล้วนะ แล้วก็จะมีอีกไซส์หนึ่งนะคะ ตัวนี้ลีจะตัดอยู่ที่ 6 เส้นที่ความยาว 25 เซนติเมตรที่ปลายด้านหนึ่งตรงติดด้วยเทปกาวสองหน้าแบบนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มสานกันเลยนะคะ นี่นะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่ 1 ขึ้นมา แล้วก็จะสวมด้วยเส้นที่ 2เส้นที่ 3 นะ กดตรงรอยพับ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่ 1 แล้วเปิดให้กว้าง ดึงเอาเส้นที่ 2 ออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้เป็นฐาน 3 เสร็จแล้วเราก็จะมาสานเป็นฐาน 6 จับริบบิ้นฝั่งด้านขวามือ ทับเฉียงขึ้นไปด้านบน จับริบบิ้นเส้นด้านบน ทับเฉียงลงมาด้านล่าง แล้วจับริบบิ้นเส้นด้านล่าง สอดเข้าตรงช่องนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะดูทั้ง 6 เส้นนะ กดกดจับจับให้กระชับนะคะ เราก็จะได้เป็นฐาน 6 กลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ จับริบบิ้นเส้นที่ 1 ขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่ 2 เส้นที่ 2 ทับด้วยเส้นที่ 3 เราจะมีริบบิ้น 3 เส้นด้านบน แล้วก็จะมีริบบิ้น 3 เส้นด้านล่าง เสร็จแล้วเราก็จะมาสานสลับกันจับริบบิ้นเส้นที่ 1 ด้านบนวางลงมา 1 ด้านล่างขึ้นมาด้านบน 2 ด้านบนวางลงมา เอา 2 ด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่ 3 ด้านบนวางลงมา เอา 3 ด้านล่างขึ้นมาด้านบนในลักษณะนี้ เสร็จแล้วจับหมุนมา เราก็จะเหลือริบบิ้น 3 เส้นด้านบนเหมือนเดิม เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ จับริบบิ้นเส้นที่ 1 ด้านบนวางลงมาก่อน เส้นที่ 2 สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกนะคะ แล้วก็ค่อยๆปล่อยริบบิ้นออกมา เส้นที่ 3 ค่ะ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา เสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมานะ จับให้เข้าที่อีกนิดนึง จะได้แบบนี้กลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมานับริบบิ้นข้าม 2 เส้นแล้วพาดนะ 1 2 จับริบบิ้นพาดมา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 แบบนี้นะคะ ทีนี้เราจะเหลือริบบิ้น 2 เส้นจะไม่มีที่พาดแล้วนะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาก่อน จับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะนี้ ขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกถัดจากเส้นที่พาดตะกี้นะ ค่อยๆดึงค่ะ ต่อเลยจับริบบิ้นโค้งมาสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา แบบนี้นะเสร็จแล้วลีก็จะกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะลอดผ่าน2เส้น1 2แบบนี้นะคะทั้ง6เส้นเลยค่ะ นี่นะคะจับให้กระชับอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะเสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะเร็วไปไหมคะถ้าช่วงไหนเร็วไปก็สามารถกดหยุดสต็อปดูได้นะคะแล้วก็ค่อยๆทำไปนะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้จับริบบิ้นโค้งไปด้านหลังแล้วก็โค้งกลับมาด้านหน้าเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้งขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกที่ตรงกับเส้นของเขานะให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนแบบนี้นะคะต่อเลยนะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง6เส้นเลยนะคะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เราจะได้แบบนี้เหมือนกันทั้ง6เส้นแล้วนะคะเสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะจับริบบิ้นเส้นที่1ขึ้นมาทับด้วยเส้นที่2เส้นที่2ทับด้วยเส้นที่3เส้นที่3ทับด้วยเส้นที่4เส้นที่4ทับด้วยเส้นที่5แล้วก็เส้นที่5ทับด้วยเส้นที่6ริบบิ้นจะไล่เรียงกันมาทั้ง6เส้นแบบนี้นะเสร็จแล้วรวบมารวมกันนะคะจับหมุนให้เป็นเกสรนะเราจะหมุนอยู่ที่1รอบนะคะ นี่นะคือชน1รอบแล้วเสร็จแล้วเราจะจับริบบิ้นเส้นด้านนอกนะคะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนะคะให้ลอดผ่านมา2ช่องนะ2กลีบเลย1 2แบบนี้นะค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ ได้แบบนี้ต่อเลยนะคะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง6เส้นเลยนะคะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ และแบบนี้เสร็จแล้วกลับด้านค่ะกลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะลอดผ่าน2เส้น1 2แบบนี้นะคะ ทั้ง6เส้นเลยค่ะ นี่นะคะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะนี่นะคะตัดออกสั้นหมดเลยค่ะทั้ง6เส้นเลยตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะนี่นะคะเสร็จแล้วเราก็จะเอาริบบิ้นที่เราตัดไว้นี่นะตัวนี้นะคะ6เส้นนี้นะ มาสอดลอดผ่านด้านล่างนะคะ ลอดผ่าน2เส้นมาเลยนะ1 2แบบนี้นะค่อยๆแกะเทปกาวสองหน้าออก แล้วค่อยดึงริบบิ้นลงมาค่ะได้แบบนี้ต่อเลยนะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง6เส้นเลยนะคะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในแบบนี้เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ นี่นะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะคะจับริบบิ้นพับมาด้านหน้าโค้งกลับไปด้านหลังให้เป็นกรวยเอียงมาฝั่งด้านซ้ายมือนะคะเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้งขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกหน้าเส้นถัดจากเส้นของเขามาฝั่งด้านซ้ายนะคะค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ ในแบบนี้นะต่อเลยเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง6เส้นเลยนะคะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งนะ และแบบนี้เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะจับริบบิ้นพับมาด้านหน้าขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนะคะใต้เส้นถัดจากเส้นของเขามาฝั่งด้านซ้ายนะให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะ แบบนี้นะต่อเลยนะคะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง6เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ และแบบนี้นะทีนี้เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะดีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้จับริบบิ้นพับมาด้านหน้าโค้งกลับไปด้านหลังให้เป็นกรวยในลักษณะนี้ จับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้งขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปข้างในกลีบเลยนะคะให้อยู่หน้าเส้นถัดมาฝั่งด้านซ้ายมือนะให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะพร้อมดูกลีบด้วยนะ นี่นะคะจะได้กลีบซ้อนกันแบบนี้นะต่อเลยนะคะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง6เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ได้แบบนี้เสร็จแล้วเราก็จะมาสานเก็บปลายริบบิ้นกันนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้จับริบบิ้นพับมาด้านหน้าขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนะคะใต้เส้นถัดจากเส้นของเขามาฝั่งด้านซ้ายมือนะให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนแบบนี้นะคะต่อเลยนะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง6เส้นเลยนะคะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ แบบนี้เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะนี่นะคะตัดสั้นหมดเลยค่ะทั้ง6เส้นเลยนี่นะคะตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ สวยงามเรียบร้อยได้แบบนี้แล้วนะคะเสร็จแล้วเราก็จะมาใส่เหรียญกันเลยนะ นี่นะคะนี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเหรียญโปรยทานแบบง่ายๆของ Lee Design นะคะตัวนี้จะเป็นลายดอกบัวชมพูนุชสวยๆน่ารักน่ารักแบบง่ายๆเลยนะเพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะถ้าชอบคลิปนี้ลีฝากกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ